สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีความรู้มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนำพระเครื่องของหลวงพ่อรุ่งวัดตรังคภูมิพุทธาวาสรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆกันนะครับ พระเครื่องของหลวงพ่อรุ่งวัดตรังคภูมิเนี่ยรุ่นแรกนะครับ จะมีด้วยกันหลายแบบนะ จะมีด้วยกันหลายพิมพ์หลายแบบนะครับแต่วันนี้เรามาชมพิมพ์กนกกันนะครับ นี่อันนี้เป็นลายกนกนะครับ เห็นไหมครับ ขอบข้างๆเนี่ยจะเป็นขนกนี่อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้เป็นที่มาของคำว่าพิมพ์ขนกนะครับ เหรียญขนกนะครับ หลวงพ่อรุ่งเนี่ยจะมีด้วยกันหลายพิมพ์หลายแบบนะครับ หลักๆเลยนะครับ ที่เขาเล่นหากันคือ1นะครับ จะเป็นพิมพ์ฉลุนะครับ จะเป็นพิมพ์ฉลุหลวงพ่อรุ่งเนี่ย จะหายากนะ จะหายากราคาจะสูงครับ 2จะเป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับ เป็นแบบหยดน้ำหลวงพ่อรุ่ง แล้วก็3เนี่ยจะเป็นเนื้อว่านแบบสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเนื้อว่านสี่เหลี่ยมนะครับ4นะครับ ก็จะเป็นนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เหรียญขนกนะครับ พิมพ์ขนกนะครับ และอีกแบบหนึ่งคือจะเป็นพิมพ์ เม็ดแตงนะครับจะเป็นเม็ดแตงนะครับ จะมีกัน5พิมพ์5แบบนะครับพระเครื่องรุ่นแรกของหลวงพ่อรุ่งวัดตรังคภูมินะครับ 1เป็นพิมพ์ฉลุนะครับ 2พิมพ์หยดน้ำนะครับ 3เนื้อว่านสี่เหลี่ยมนะครับ 4พิมพ์ขนกแบบนี้นะครับ และก็5พิมพ์เม็ดแตงครับ เม็ดแตงนะ อันนี้เขาเป็นพิมพ์ขนกนะครับ ทั้ง5พิมพ์5แบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ จะสร้างในปีพ.ศ. 2524 นะครับ คือเป็นพระเครื่องเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่นรุ่นแรกนะ วัดตรังคภูมินะครับ เป็นพระหลวงพ่อรุ่นรุ่นแรกของวัดตรังคภูมิเนี่ยจะสร้างในปีพ.ศ. 2524 แต่หลวงพ่อรุ่งเนี่ยจะมีพระเครื่องหรือพระหลวงปู่ทวดนะครับ ที่หลวงพ่อรุ่งได้สร้างก่อนอย่างเนี้ยปี 02 ปี 2 กว่า ปี 3 กว่าเนี่ยเยอะแยะนะ หลวงพ่อรุ่งท่านได้สร้างหลวงปู่ทวด ไว้เยอะนะครับ แต่พระรูปเหมือนนะ พระเหรียญของท่านเองนะครับ จะมีสร้างในปีพ.ศ. 2524 นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะ เป็นรุ่นแรกพระเครื่องของท่านนะครับ จะมีด้วยกัน5พิมพ์5แบบนะครับ วันนี้เรามาดูพิมพ์ขนกนะครับ พิมพ์ขนก พิมพ์ขนกเนี่ย หลักๆครับที่ผมเห็นคือจะมีเนื้อเดียวนะ จะมีเนื้อทองแดงนะครับ จะมีเนื้อทองแดงผิวออกแดงๆออกลุ้งๆม่วงๆแบบนี้อันนี้คือเป็นเนื้อทองแดงนะครับ พิมพ์เนี่ยผมจะเห็นเนื้อทองแดงเนื้อเดียวนะ ผมไม่เคยเห็นเนื้ออื่นนะ หรืออาจจะมีก็ได้นะ มาดูกันนะครับนี่ ดูรายละเอียดต่างๆครับดู หลวงพ่อครับเห็นไหมครับนี่ดูใบหน้าดูดวงตาหลวงพ่อครับอันนี้คือ เขาแกะมาเนี่ยเสมือนกับองค์เสมือนเหมือนกับหลวงพ่อจริงๆเลยครับนี่เห็นไหมครับหน้าตาเนี่ย หน้าตาลักษณะหน้าตาเนี่ยจะประมาณนี้ครับส่วน ตัวหนังสือเขาเขียนว่าพระครูวิสารศิลคุณนะครับวงเล็บรุ่งนะครับเห็นไหมครับนี่ตัวหนังสือเขาก็จะแกะออกมาเป็นธรรมชาตินะครับแกะออกมาเป็นธรรมชาติแล้วก็ ข้างๆนะครับข้างๆก็จะเป็น ลายกนกนะครับลายกนกเป็นลายไทยนะครับนี่ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นที่มาของคำว่าเหรียญกนกนะครับเหรียญกนกหลวงพ่อรุ่งนะครับ นี่ลักษณะจะประมาณนี้นะครับด้านบนก็จะมียันนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลังก็พื้นเหรียญหลักๆนะพื้นเหรียญก็จะตึงเรียบนะครับเห็นไหมครับ จะตึงเรียบนะครับจะไม่บวมไม่นูนนะครับของเก๊ มีไหมของเก๊เหรียญกนกเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์จลุเนี่ย ผมเคยเจอนะของเก๊ผมทำลงมาแล้วนะ พิมพ์จลุหลวงพ่อรุ่งของเก๊ดีนะครับ ลองค้นหาดูนะผมเคยทำคลิปไว้สักครั้งนะครับ ดูตัวหนังสือครับตัวหนังสือตัวยันก็จะแกะเป็นเรียบๆนะ คมชัดเรียบๆนะครับเป็นปกติธรรมชาตินะครับส่วนดูที่ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นเม็ดเป็นหลุมเห็นไหมครับนี่จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเห็นไหมครับ นี่จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับอันนี้คือเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวลองส่องดูสักหน่อยนะครับ ส่องดูสักหน่อย นี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นหน้าตาลักษณะหน้าตาดวงตาเม็ดตาเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับเหรียญกนกนะครับเหรียญกนกนะ หลวงพ่อรุ่งเนี่ยจะสร้างหลายพิมพ์นะครับหลายพิมพ์หลายแบบนะครับแล้วก็ดูที่พื้นเหรียญบริเวณพื้นที่ว่างๆนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นเสี้ยนเส้นรัศมีกระจายที่เกิดจากการปั๊มการกระแทกนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับลักษณะ พื้นเหรียญจะประมาณนี้เลยนะครับนี่การแกะตัวยันนะครับการแกะตัวยันการแกะตัวหนังสือนะครับนี่ชื่อของท่านคือพระครูวิสารนะครับศิลคุณนะครับวงเล็บรุ่งนะ นี่นะครับลักษณะการแกะ รายละเอียดของตัวหนังสือเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับดูบริเวณลายขนกนะครับเห็นไหมครับนี่ลายขนกนะครับจะ แกะคมชัดนะครับคมชัดเป็นลายไทยธรรมชาติประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดตรังคภูมินะครับมีดูในร่องกลีบบัวในร่องของลายกนกเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นเสี้ยนนะครับเส้นเสี้ยนเส้นขนแมววิ่งแนวขวางขวางแนวเฉียงเฉียงเนี่ย นี่เห็นไหมครับจะประมาณนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังพื้นเหรียญเนี่ยพื้นเหรียญจะแบนเรียบนะครับแบนเรียบเห็นไหมครับนี่แบนเรียบแบนเรียบเรียบนะครับ ประมาณนี้นะครับพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญ เห็นไหมครับ ดูที่ตัวหนังสือนะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือเขาก็จะแกะเป็น ธรรมชาตินะครับแกะสวยงามนะครับนี่เห็นไหมครับนี่สร้างในวาระครบ6รอบนะครับ6รอบนะครับปีพ.ศ. 2524นะครับมีพ.ศ. บอกไว้ชัดเจนนะครับนี่วัดตรังคภูมิพุทธาวาสนะครับจังหวัดตรัง เห็นไหมครับนี่พื้นเหรียญก็จะมีอะไรอ่ะจะมีเส้นเสี้ยนเส้นขนแมวนี่เห็นไหมครับ
คะคือตามข่าววันนี้
เห็นไหมครับนี่จะมีเส้นนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ ประมาณนี้นะครับดู ตัวยันนะครับตัวยันเนี่ยก็จะแกะคมชัดนะครับคมชัดนูนๆนะครับ นี่เห็นไหมครับดูบริเวณขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญอย่างที่ผมบอกนะครับจะเป็น เม็ดเล็กๆนะครับจะเป็นเม็ดทรายเม็ดเล็กๆนะครับ นี่ ครับจะเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดทรายนะครับเห็นไหมครับนี่นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้นะครับและดูบริเวณ ขอบข้างๆหูเหรียญนะครับขอบของพื้นขอบของเหรียญนะครับข้างๆหูเหรียญเห็นไหมครับนี่จะมีเส้นเสี้ยน จะมีเส้นเสี้ยนเป็นเส้นนะครับเห็นไหมครับ นี่จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ
เขาจะให้ค่าจ้างมา
ประมาณนี้นะครับการเจาะหูเหรียญก็ปลิ้นนิดหน่อยครับปลิ้นไม่เยอะนะครับการเจาะหูเหรียญ เห็นไหมครับ
กลัวว่าจะมีความผิดตัดสินใจ
นี่ ดูตัวตัดนะครับดูตัวตัดสักหน่อยนะครับตัวตัดก็เป็นตัวตัด ทั่วไปนะครับ นี่ เป็นตัวตัดแบบ ทั่วไปนะครับ
อุ้มตัวพี่ชายเองนะคะไปทำร้าย ร่างกายทีนี้ปวดเลยและแน่นอนนะคะว่าเขาก็เลยมาร้อง
นี่เห็นไหมครับ ตัดแบบครึ่งใบนะครับแบบขาดครึ่งนะครับแบบไม่เต็มใบไม่เต็มเหรียญนะครับ
นะคะเพราะว่าการที่ไปรับส่งบัญชี
นี่นะครับตัวตัดประมาณนี้นะครับตัวตัด นี่ตัวตัดเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับเทคนิคการดูเหรียญขนกนะเหรียญลายขนกหลวงพ่อรุ่งวัดตรังคภูมิรุ่นแรกนะครับ นี่ส่วนองค์นี้ก็เป็นปั๊มหลวงพ่ออินนะครับปั๊มหลวงพ่ออินผมเคยทำคลิปลงไว้ 2-3 คลิปแล้วนะครับ นี่ปั๊มหลวงพ่ออินรุ่นแรกนะครับใครอยากจะดูแบบละเอียดก็ลองค้นหาดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เอามาทบทวนให้สักหน่อยนะครับ พอดีเห็นได้พระ ของอำเภอกันตังเหมือนกันนะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปทบทวนให้สักหน่อยนะครับ หลวงพ่ออินนะครับ ปั๊มหลวงพ่ออินย้ำนะครับ ว่าเป็นพระปั๊มนะครับ เป็นพระปั๊มรูปเหมือนนะครับ ไม่ใช่หล่อนะ ไม่ใช่พระหล่อนะครับ ดูให้เป็นการปั๊มนะครับ เห็นไหมครับ นี่พระปั๊มเนี่ยจะต้องมีเส้นเสี้ยนนะครับ จะต้องมีเส้นเสี้ยนนะครับ เห็นไหมครับ จะต้องมีเส้นต่างๆครับ นี่เห็นไหมครับ นี่จะต้องมีเส้นนะครับ เส้นนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ของเก๊เนี่ยอาจจะเป็นพระหล่อนะ ของเก๊มีนะ เก๊มีนะ นี่เห็นไหมครับ นี่ด้านหลังดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูว่าเป็นพระปั๊มนะครับ ดูว่าเป็นพระปั๊มนะครับ เห็นไหมครับ หลวงพ่ออินนะ นี่ดูว่าเป็นพระปั๊มนะครับ แล้วก็ขอบข้าง เนี่ยจะมีปีกนะครับ จะมีอะไรเขาเรียกตะเข็บหรือปีกนะ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้พอเขาปั๊มมาเนี่ย พระไม่ได้ออกมาเสมือนแบบนี้เลยครับ แต่พระเนี่ยจะเป็นปีกที่เกิดจากแรงบีบนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เขาก็ช่างเนี่ยเขาก็จะเก็บปีกข้างๆนี้นะครับ ด้วยการเจียการแต่งตะไบการเก็บตะไบการ เจียแต่งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ข้างๆจะมีปีกแล้วก็จะมีการแต่งให้เข้ากับรูปจริงรูปร่างของพระนะครับ นี่เห็นไหมครับ ในซอกหูอะไรเขาก็แต่งประมาณนี้นะครับ ดูก้นนะครับ ก้นก็จะมีการเก็บตะไบนะครับ เห็นไหมครับ นี่การถูตะไบถูตะไบนะครับ แล้วก็อุดนะครับ นี่อันนี้เป็นอุดผงนะครับ ประมาณนี้ครับ เทคนิคการดูหลวงพ่ออินนะใครอยากจะดูแบบละเอียดละเอียดก็ลองค้นหาดูนะครับ ผมเนี่ยทำคลิปลงไว้สัก 2-3 คลิปแล้วนะครับ ปั๊มหลวงพ่ออินเนี่ยผมไม่อยากจะลงเยอะนะ ถ้าอยากจะดูแบบละเอียดก็ลองค้นหาดูนะครับ ผม มีคลิปอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ใครมีพระเครื่องนะ ใครมีพระเครื่องอยากจะให้ผมดู อยากจะให้ผมอยากจะแบ่งปันนะครับ นี่เบอร์โทรผมนะครับ เบอร์โทรผม ID Line ผมก็ใช้เบอร์โทรผมนะครับ ค้นหาดูนะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ